ค่ะชื่อ เมตตี้นะคะ อันนี้เป็นชื่อปลอมนะคะ ชื่อไผ่ ชื่อจริงนะคะ อันนี้นะคะ โทรศัพท์มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าโทรศัพท์แตกนะคะ อย่าอย่ากังวลนะคะ
สวัสดีนะ
แล้วอายุสิบนะคะ น้องขิงนะคะ อายุเจ็ดขวบนะคะ คือเล่นไอเดนได้โหดมาก รวยกว่ากูอีก
นี่คือ
แต่กูได้ห้องก่อนนะคะ
ใช
คือทุ่กคนอยากเล่นนะคะ ก็พิมพ์มาเลยค่ะ อีเมลหนึ่งหรือบันนี่นะคะบันนี่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
มันนี่มันนี่
หน้าเหมือนโทรศัพท์อันเล็กๆเลย
แบบของหนูอันเล็กๆ ไม่ค่อยแตกเลยนะ แตกแต่ตรงขอบอะ
ไม่เป็นไรเนาะทุกคน อย่า
โอ๊ย
อย่าบูลลี่
อะไรเนี่ย
อย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่
อย่าบูลลี่นะ
บูลลี่นี่แจ้งเลยนะ โอเคทุกคน
ใครใครชอบเล่น Free Fire แล้วชอบไปบุกบ้าง จะบอกว่าตายคนเดียวนะคะสำหรับ
อยู่ในแค่กูเสือแค่อีดอก
สำหรับใครที่เติมแล้วก็เป็นสายโหดๆเนี่ยก็บุกได้นะแต่ต้องระวังนิดนึงนะคะถ้ามันมาเป็นตี
นี่ค่ะ นี่นะคะ ชื่อของน้องบันนี่นะคะ อยู่ไหนน้องบันนี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ
ไปรับของกันนะครับ
บันนี่ นี่
โอ้ยังไม่มีห้องเลยค่ะ
นี่บันนี่นะคะ โปรไฟล์ของพี่โอ้ของน้องนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแป๊บนึง
จะเป็น
หนูหนู
อีเมลหนึ่งนะคะ
หนูรับกันนะครับ มารับกัน
โอเคทุกคน
เดี๋ยวให้พี่สุ่มให้นะเพราะ
พี่นาเกลียดซีรีส์มาก
เดี๋ยวหนูอันนี้ก่อนนะสองถ้าถ้าไทยสุ่มนะจะจะได้แต่ของดีๆ
เอามาเลิกเกยนะคะสวัสดีค่ะ มายาอยู่ในช่องของน้องบันนี่เฉย อันนี้เป็นอะไรลูก
โอ
โอ้โห
้
ขอให้ได้ ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้ได้เกลือนะคะ
ฮัลโหล
นั่นไงอีดอกว่าแล้ว โอ้โหเกลือจริง
โอ้ เกลือจริงอ่ะไม่เอา
เอาลูกต้องยอมรับในความสิ่งที่เรามี น้องบันนี่ชอบเล่นตัวอะไรคะลูก
เอา หนูชอบเล่นตัวที่ที่มันเป็นนักจับแมลงค่ะนี่เลยค่ะ
นักกีฏวิทยานะคะ ก็จะมาซื้อเครื่องประดับให้น้องขิงขมิ้นขมิ้นนะคะ
หนูชอบเอาตัวนี้ไปดัน hunter ครับ
พี่ก็เหมือนกันนะ ว่าน้องก็เหมือนกันเนี่ย กูชอบว่าอะไรว่าว่าพี่เนี่ย โอเคไปค่ะ
โอเคซื้อ
เอาเสียงปกติแล้วกันอีดอก อ่าใช่ค่ะ กูก็จะซื้อนะ แต่กูไม่มีก็ต่อ
<laughs> พี
เส้นทางตรง่กะสอง
แป๊บหนึ่งค่ะ หนูขอเติมอะไรให้เจ้าด็อกเกอร์ก่อนนะ
ที่สี่
นี่ก็จะเติมยากนิดนึงนะเพราะหนูไม่ค่อยถนัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามสามต้องมาอืมสามต้องมาขอเกลือขอเกลือ
หนูไม่ค่อยเล่น หนูปรับอันนี้ไม่ค่อยเป็น
ขอเกลือค่ะเออเกลือมา
เชิญหนูมาแล้วเชิญหนูมาเชิญหนูมา
เกลือต้องมาแล้วค่ะ ต้องเกลือค่ะขนาดนี้ต้องเกลือมาแล้วเกลือต้องมาเออเกลือต้องมาเออ กูครบละมา เกลือต้องมาจริงค่ะ เกลือ เกลืออะไรมันจะเกลืออะไรขนาดนั้น กูขอเกลือมันก็ได้เกลือเลยเนาะ คือสุ่มให้คนอื่นคือแบบได้แต่ของดีๆทำไมสุ่มให้กูตัวเองทำไมได้แต่ขี้ล่ะ กูถามแน่ ว่าจะเอาไปซื้อว่าจะเอาอันนี้ไปซื้อเครื่องประดับนะ แต่ไม่เอาแหละ โอ้ย ใส่ก่อนนี่
อยากเห็นหน้าจริงหนูไหมคะ ถ้าอยากเห็นหน้าจริงก็ไปหาในแอป
ไอเคน
TikTok เอานะครับ
อันนี้จอกชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ
บันนี่อะไรไม่รู้ค่ะ
มันนี่เป็นค่าเริ่มต้นค่าเริ่มต้นเราจะอัปเกรดเป็น อันนี้แล้วกันนะ หรืออันนี้ดีวะ เอามองเห็นแล้วกัน
ลืมนะคะว่าหนูแค่อายุเจ็ดปีเองนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นไอเดน
ผู้ชำนาญทางด้านแปด วี เอส สอง
หวังว่าทุกคนจะกดให้นะ
แต่ผู้ชำนาญมอจริง
คะ
เชิญมาแล้ว
ไป
เราจะไปต้อนรับน้องหีโอ้ยไม่ใช่น้องวันนี้นะคะ โอ้ย
ทุบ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 น่าจะแตกนี้แตกเลย มา หนูเป็นนักที่หล่อแล้วพูดหมดพูดแต่เดี๋ยว
พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ
มันพูดยากนิดนึงเพราะ หนูพูดชอค้างไม่เป็นนะมันมันจะออกเป็นซอโซ่แทน
I should miss on my bone in some friends and tell me down
อุมาโฮย อุมาโฮ โอ้ยตันดัง
ใครขึ้นแรงมาแล้วนะคะก็แสดงความยินดีด้วยค่ะกูยังไม่ขึ้นค่ะโอ้ my god
โรสมันนันดาลิกโลสลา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 
ตัวหมอต้องมาแล้วค่ะ เอาหมอทำไมมีสองคนวะ ที่จริงมันไม่ใช่หมอนะคะทุกคน ใครเป็นเกย์ สัปดาห์นี้ก็ไปเล่นนะ โทรศัพท์จะตายแล้วเนี่ย ต้องดูแต่แอป TikTok เอาที่ต่อชื่อเลเลดี้ไปกดติดตามกดใจได้นะคะ แต่มันรายงานกูแบบเนี้ย กูบล็อกทิ้งนะคะ
แต่ใครมารายงานของหนูคะ ก็ทำเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ถ้าคนรายงานของหนูเนี่ย ขอให้มันตายเลยค่ะ
ขอให้มันหอยแหกตาย
โหว่าวิธีขนาดนี้ เน็ตเน็ตเขียวแป๊กเลยค่ะ
โอ้โหเน็ต ยังแปดอยู่จ้า
เออจุ๊บ
อ้าว ฆาตกรตัวอะไร
ไม่รู้จอเซ
รู้โจเซฟ
ฟ เห็นกล้องอยู่ข้างหน้าตัวเอง
เห็นกล้องอยู่เมื่อกี้กูตาฝาดปะวะ
หนูเห็นกล้องจริงๆ
ก็อยู่ตรงนั้น รัช
ไม่รู้ว่า skin อะไรก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ
อ้าว
ถ้าคนที่เล่นจอเซฟเนี่ยก็มาบอกหนูด้วยนะว่า skin อะไร
สกิปปกติไหม
ขอแค่อย่าเป็น skin ทองก็พอละครับ โอ้โห
กิบทอง
ล่อมาตรงนี้ด้วยครับ อืม
ใครเคยเจอเมลี่ skin มาใหม่อะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนั้น skin อันนั้นน่ะเจ้าหญิงอันนั้นที่อยู่หน้าปกอะ
ไม่ ไม่
เอามาแรงยันมันค่ะลูก
มัมเมยเดี๋ยวสิมาได้ทุกคนอยู่ใกล้เกล็ด
โอ้โหแดงแดงเฉือนเลยจ้าเน็ตเนี่ย
มัมเมย เจอตัวหน้าต่อตานี่
ฉันกำลังไป
ว้ายเฮีย หนูปล่อยหนึ่งแหลกตายดีกว่า
โอ้ยติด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 อะไรเนี่ย ฉันกำลังไปชื่อน้องบันนี้
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
มาเลยโอเคชนีร่านมาแล้วค่ะ พร้อมจะฆ่าทุกคน นะคะ
แอบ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 
มาไปแล้ว อยู่ไหนคะน้อง
โอ้โห อยู่แถวนี้แหละพี่
เพื่อนจะล้มไหมนะ
ขอร้องอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม
โอ้ยเน็ต อย่ามาครากันได้ไหม เจ็บไปหนึ่ง ในแหลก อ่า
อานากิได้ละอีดอกไฟล้อมันมือ
เดี๋ยวนะ นี่ก็เป็นเหรอเนี่ย โอ้โหนี่นี่ นี่ก็นึกว่าปิงปกติ
โอ้โหของหนูนี่ส้มแป๊ดเลยอ่ะ
ว้าวมันมาฆ่าหนู
โอ้โอ้อาจจะมีอาการแหลกๆนิดนึงนะคะ
มันเป็นแล้วค่ะ
เสร็จไปหนึ่งเครื่อง เหลืออีกสามเครื่อง
โอ้โห
โอ้หนูไม่ค่อยเล่นไอเลนน่ะโอ้โอ้โอ้ย เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพิ่งแค่ที่ใช้ ในยาไปสองสามวันน่ะ ว้าย
เดี๋ยวนะกูนึกว่ากูปีปกติดอกปิงเจ็ดร้อย
โอ้โห ปิงเยอะมากอ่ะ โอ้ยแหลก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 
จบตอนนี้กูไปเล่นแม่ครับดีกว่าค่ะ
นั่นน่ะสิ โอ้ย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  ถ้าจบไอเดียเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปใหม่นะคะ ถ้ายืม กระจัด อะไรเนี่ยมันไม่ตาม ตามที่เราเล่นกันอ่ะโอ้โอ้โอ้ย อันนี้หนูในโทรศัพท์อยู่นะไม่ได้ได้เล่นแบบคม
ทุกคนอาจจะงงนะว่าเราทำไมมองไว้อย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กำลังอะไรวะ กำลังปั่นเหรอ อ๋อแต่เอ้ยเกือบอะทุกคน
คุณเบ้หนูนึกว่าหนูปิงปกตินะเนี่ย
หนูว่าปิงปกติอะทุกคนแต่อันนี้ปิงของจริงเลย
เปิดหมวกเครื่องบินเหรอ
โอ๊ย
ถ้าใครโมโหนะคะไม่ต้องมาดูคลิปเราก็ได้นะคะ
ถ้าใครโมโหถ้าใครตกใจเนี่ยไม่ต้องมาดู
ถ้าใครไม่ชอบนะคะก็ไม่ว่านะคะ
แต่ข้าใครเนี่ย
ใครชอบกดหนึ่งใครไม่ชอบกดสองค่ะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยกำลัง
โอ้โห โอ้โหกำ
เชื่อม
ต่อเซิร์ฟเวอร์
โอ้ต่อเซิร์ฟเวอร์โอ้ย โอ้ยนี่เน็ต lag ของจริงเลยนะไม่ได้เน็ต lag ของปลอมนะโหเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เรายังมา lag ต่อเย็บ
ยังปั่นอยู่เลย
แป๊บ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 โอ้ย
อันนี้ก็ปิง
ปิงเยอะมากอะ โอ้โอ้ยโอ้
มาแล้วอ่ะ
ย
เออ
อะไรเนี่ย แล้วมาอะไรตอนนี้ คนยังเน็ตติด
โอ้มาอะไรแถวนี้
ลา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  ย
มาอะไรแถวนี้เนาะ แถวที่คนกำลังปั่นอยู่นะ
โอ้ย เพิ่งขึ้นเก้าอี้ครั้งแรกเองอ่ะ
มึงไม่เห็นกูจริงเหรอ
ไปก่อน ฉันไปก่อนเอาจะเอาของอะไรดี
นี่หนูสปินค่ะ สปินหน้าตาไปเลยค่ะ ช่วยด้วย อุ้ยมันทะลุเฮ้ยทะลุ
ไอ้เน็ตแหลกอะทุกคน
เออ ไปค่ะ เอาเอาเอา
มา
เอา
มามามาปั่นมาปั่น
เอาไปเปิดเครื่องนู้นก่อน
เราจะปั่นเครื่องนี้ก่อน
มันยังไม่เสร็จนะอีโด กับตายแล้วเมื่อกี้ อย่ามาอีกนะ อย่าเพิ่งจุดนะน้องขิง พี่จะก้าวก้าวไปก่อน ให้จะจุดจุดไปเลย นี่มันจะมีเอฟเฟกต์มาใหม่นะคะ ขิงเดี๋ยวพี่จุดเองขิงเฮ้ยไม่ทันขิงไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเร็วๆ พี่จะจุดเอง ถ้าหนูล้มพี่จุดน้องขิงเอาลูกเอมาอยู่
เร็วๆจุด
อ๋อเฮ้ย เพื่อนจะหลุดไหม เฮ้ย เฮ้ยเร็ว
แต่หนู ไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้าใช่ไหม โอเค
เฮ้ยจุดเอง
อืมอืมอืม
เฮ้ยใครจุด
ไม่รู้
เพื่อนจุด เขียงได้เลย กูว่าจะจุดนะ
หนูตอนนี้หนูไม่ได้ใช้แมลงเลยไปไปไป
เออ หน้าหีแหกไปซะอีดอก อีกวยโจเซฟ เฮ้ยเฮ้ย ปูโจปูโจไปแล้วปูโจหงุดหงิดว่ะปูโจกูนึกว่าบอท บอทจริง เปิดหีบก่อน ว้ายปู ปู ปู เออ
ขอโทษทีนะคะที่ไม่ได้ไป
อุ้ยปู เอ๊ะ
ขอโทษนะคะ
เน็ต
นี่ดาวโหเน็ตหนูก็แดงแป๊ดเลยอ่ะ
อ่ะให้มัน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 เถอะสงสาร
อ่าน้องเก็บไม่ได้สักคิวเลย
สงสารนะเนี่ย
พี่เขาเก็บไม่ได้สักคิวเลย แต้มยังหนึ่งร้อยอยู่เลยนะนี่
แต้มเท่าไหร่อะน้อง
แต่
แต้ม
เลเวลเขาเขาหลายอยู่นะแต่โอ้โหฆ่าแต่แค่คนเดียว
นี่ว่าฆาตกรคือเยอะ ร้อย
โอ้ย โอ้ย
เคยเล่นจนหีแหกเลย
เราจะถามพี่หน่อยนะ พี่ตอนเด็กพี่เคยทำอะไรทุเรศทุเรนกับแม่บ้าง พี่ชนะ
ชุดเลขนะ
แล้วตอนโตขึ้นมาพี่ทำอะไรพี่เลนพี่เลน
ไม่ อืม
อ้าว
หนูเด้งหนูเด้งหนูหนูเด้งเลยหนูเด้งเพราะว่าพี่เจให้หนูไปนะ มา มา
โมลา
ทุกคนคะชอบนะคะกดหนึ่งใครไม่ชอบกดสองและอย่าลืมกด subscribe กดแชร์
กดกระดิ่งกัน
หรือกดติดตามกลิงกลิง
กริ๊งกริ๊ง
แล้วไปชมกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งนะครับ